อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นอุทยานแห่งชาติมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ขณะนี้อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ในวันนี้อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ที่เคยมีสภาพป่า และสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์นั้น เริ่มได้รับการฟื้นฟูอย่างน่าประทับใจ แต่ด้วยปัจจุบันมีโครงการจะสร้างเขื่อนแม่วงก์ขึ้นภายในอุทยานแห่งชาติแม่วงก์ ซึ่งกำลังเป็นประเด็นปัญหาทางสังคมที่มีการถกเถียงของกลุ่มคนสองฝ่าย ถึงการสร้างเขื่อนว่าเป็นการทำลายธรรมชาติ คุ้มทุน ไม่คุ้มทุน จึงทำให้เกิดข้อถกเถียง และทั้งสองฝ่ายได้พยายามสร้างวาทกรรมให้แก่เขื่อนแม่วงก์แห่งนี้ขึ้น แก่งลานนกยูง คือบริเวณที่จะสร้างเขื่อนแม่วงก์ ซึ่งอยู่บริเวณเขาสกกก และนี่นะคะคือภาพโมเดลของเขื่อนแม่วงก์ที่กำลังจะสร้างขึ้น ทางด้านต้นเขื่อนจะติดกับปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติแม่วงก์ ส่วนทางด้านท้ายเขื่อนจะติดกับตำบลปางมะค่า อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ใช้พื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ มีความยาว เจ็ดร้อยสามสิบ เมตร กว้าง สิบ เมตร สูง ห้าสิบเจ็ด เมตร กักเก็บน้ำได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ละฝ่ายได้สร้างวาทกรรมให้กับเขื่อนแม่วงก์ที่จะสร้างขึ้นนั้นแตกต่างกันออกไป เนื่องจากว่ามีกรอบความคิดที่แตกต่างกัน มีเหตุผลที่แตกต่างกัน จึงทำให้มองเห็นประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปในหลายด้าน ทำให้เกิดการขัดแย้งทางด้านความคิด คำพูด และการกระทำที่ไม่เหมือนกันในแต่ละฝ่าย จึงส่งผลให้เกิดข้อแตกต่างของการสร้างวาทกรรมแต่ละฝ่ายขึ้น ฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยกับวาทกรรมที่รัฐบาลสร้างขึ้นว่าการสร้างเขื่อนนั้นดี มีความสำคัญและจะได้ประโยชน์จากการสร้างเขื่อน จึงต้องการที่จะใช้พื้นที่ทรัพยากรบริเวณนี้ให้เปลี่ยนไปเป็นเขื่อนเพื่อประโยชน์สูงสุด แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยจึงสร้างวาทกรรมของตนเองขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิต ภูมิปัญญาชาวบ้าน ความผูกพัน การใช้ชีวิตที่พึ่งพาอาศัยป่า จึงทำให้เกิดความหวงแหนพื้นที่ป่าและไม่ต้องการให้เกิดการสร้างเขื่อนในบริเวณนี้
ครับ ผมเห็นด้วยนะครับ ในพื้นที่นะครับ ส่วนในผู้นำนะครับ ส่วนลูกบ้านก็น่าจะเห็นด้วยส่วนใหญ่นะครับ ที่เขาทำการเกษตรพืชเกษตรหลักๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่น่าจะจะเห็นด้วยนะครับ
ไม่เห็นด้วยแน่นอนเลยครับ
พี่ไม่เห็นด้วยเพราะอะไรคะ
เหตุผลมันเยอะครับ ถ้าถ้าเราได้ศึกษาข้อมูลจริง ๆ แล้ว ทุกคนก็จะไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันไม่มีความคุ้มค่าเลย
ค่ะ
ในในเขตตัวตัวที่เขาจะสร้างเขื่อนแล้วก็ผลกระทบ คือผลกระทบมันไม่ไม่ได้อยู่แค่น้ำนะครับ มัน
ค่ะ
มันมีเรื่องการการหากินของสัตว์ป่า แล้วก็เรื่องเอ่อการแน่นอนมีคนเข้าไป สี่พันห้าพันคนเข้าไปทำเป็นคนงาน การล่าสัตว์ตัดไม้นี่มีอยู่แล้ว ถ้าปกติมันก็มีไงประเทศถ้ายกเลิกอุทยานไปมันก็มีอยู่แล้ว มันมันต้องมี
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผู้ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
ปูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาอาทร